รู้จักคำนำเรื่อง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จัดทำโดย KruKrit อนุบาลระยองสคูล สวัสดีครับ พบกันกับรู้จักคำนำเรื่อง ภาษาพาทีบทที่หก โรงเรียนลูกช้าง แถว แถวมีถอถุงสระแอวอแหวน สะกดว่าถอแอวอแถว เชือก เชือกมีชอช้างสระเอือกอไก่ สะกดว่าชอเอือกอเชือก กล้วย กล้วยมีกอไก่ลอลิงสระอัวยอยักษ์ไม้โท สะกดว่ากอลออัวยอกลวยไม้โทกล้วย คำว่ากล้วยมีสระอัวยอยักษ์สะกด เวลาที่เรานำไปเขียน ไม้หันอากาศจะหายไป เนื่องจากเป็นสระลดรูป หมู่บ้าน หมู่มีหอหีบมอม้าสระอูไม้เอก สะกดว่าหอมออูหมูไม้เอกหมู่ บ้านมีบอใบไม้สระอานอหนูไม้โท สะกดว่าบออานอบานไม้โทบ้าน ควานช้าง ควานมีคอควายวอแหวนสระอายอหญิง สะกดว่าคอวออายอควาน ช้างมีชอช้างสระอางองูไม้โท สะกดว่าชออางอช้างไม้โทช้าง คำว่าควานมียอหญิงสะกด ยอหญิงอยู่ในมาตราแม่กล เวลาอ่านออกเสียงเป็นนอหนูสะกด วงกลม วงมีวอแหวนสระโององู สะกดว่าวอโองอวง กลมมีกอไก่ลอลิงสระโอมอม้า สะกดว่ากอลอโอมอกลม คำว่าวงกับคำว่ากลม สระโอมีตัวสะกด ดังนั้นเวลาเขียนไม่ต้องมีรูปสระทั้งคำว่าวงและคำว่ากลม แต่ต้องออกเสียงสระเวลาอ่านแจกลูกคำด้วยครับ ฝึกอ่านแจกลูกคำท้ายบทเรียน ลออะละ กออีกีไม่เอกกี ทออำทำ ซออำซัมไม่โทซ้ำ ชอไอชัยไม่โทใช้ มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ ขออางอขางไม่โทข้าง ทออายอทายไม่โทท้าย กออินอกิน ฝออึกอฝึก ทออุกอทุก จออูงอจูง ขอองอของ คออยอคอย จออะบอจับ จอโอบอจบ คอรออะงอครังไม่โทครั้ง หอรออายอหลาย วออะนอวัน นออีนีไม่โทนี้ วันนี้ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ครูใหญ่ กอำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ อ่านเป็นคำด้วยนะครับ ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับครู แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ